สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ บ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะ บ่อพระสุขพระแสง พระขัน อันนี้คือเราจะทำการเอาแม่เหล็กเนี่ยค่ะ ไปตกเอาแร่ในนี้ บ่อพระขัน ดูดิ โอ้โห
อยู่ก็ลงไปต่ำๆแล้วก็ลูดขึ้นมาเออ
ติดขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ เขาอยากให้หนูมา ดูสิเยอะขึ้นเลย เยอะมาก
หึ
มันขึ้นมาเยอะมากแล้ว
ได้เหรอ ใช่เหรอ
ใช่หมดเลยเนี่ย ขอบคุณนะคะ โอ้โห เยอะ เยอะมาก ดูสิหนูได้มาเยอะเลย ตกใหญ่ๆนี่หน่อย
หึ
ตกให้อีกหน่อย ขอก้อนใหญ่ๆได้ไหมคะ มันเป็นก้อนเล็กอะ ที่นี่คือ บ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะ เหล็กน้ำพี้ก็คือเป็นเหล็กที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้คือบ่อพระขันกับบ่อพระแสง เนี่ยค่ะ เราจะทำการตก
เอาไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ให้คุณค่ะ อ่ะ เก็บให้หนูหน่อยนะ อันนี้ อ่ะ หนูขออันใหญ่เพราะว่าหนูต้องเอาไปดูแลคน ช่วยตามหนูมาด้วย
อย่างก็ลำบากแท้ไปแล้วเหนื่อยท่าทาง <laughs> ไม่ไปดีกว่าเลย
ไปเป็นหมอด้วยกันนะ ขอให้ติดมาด้วยนะคะ ก้อนใหญ่ๆ
ระวังโดนคนอีก
ได้มาอีกแล้วค่ะ รูปให้หน่อยค่ะ เยอะมาก เขาไม่ให้พี่จริงๆอ่ะ วางลงตรงนี้ โอ้โห ดูดิ ดูดิ เห็นไหม มีความแปลกไหม พี่ทำไม่ได้สักอันเลย
ได้
เอาลงตรงนี้
อยู่จะไปทำเปิดโรงถลุงเหล็กเหรอ
โห ดูสิ ดูสิ พี่ดูสิเดี๋ยว ดูของหนู ขออีก เยอะๆค่ะ ขอก้อนใหญ่ๆ
โอ้
หนูอยากได้ก้อนใหญ่ ที่นี่คือบ่อน้ำพีนะคะ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ เราก็ตกเอาเหมือนตกเบ็ดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่อยากตกก็นู่นนะคะ ฝั่งนู้นมีขาย นู่นนะคะ ฝั่งนู้นก็ของคุณตาเฟียมอายุ 85 83 ปีขายของ เหล็กน้ำพีอย่างเดียวเลยของโบราณนู่นเห็นไหมลานจอดรถนู่นค่ะ
86 86
ฝั่งโน้นไปหาคุณตาได้เลยคุณตาเฟียม แหมได้อีกแล้ว เดี๋ยวคุณตกให้หน่อยนะคะดิฉันจะถ่ายพื้นที่นี้ก่อน วิธีการตกก็ เอาไม้อย่างเงี้ยค่ะ เขามีแม่เหล็กใส่ไว้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็หย่อนลงไปในบ่อ เดี๋ยวอ่านอันนี้ให้ฟังก่อน บ่อพระขันมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 เมตร ลึก 7 เมตร ในสมัยโบราณ มีนายช่างผู้ทำพระขันถวายพระมหากษัตริย์ได้นำเอาแร่เหล็กน้ำพีจากบ่อพระขันไปถลุงทำพระขัน จึงเรียกว่าบ่อพระขันค่ะ บ่อพระแสง บ่อพระแสงมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เมตร ลึก 10 เมตร เป็นบ่อที่มีคุณภาพของเนื้อเหล็กดีกว่าบ่ออื่นๆ ในสมัยโบราณ มีนายช่างทำพระแสงถวายพระมหากษัตริย์ได้นำเอาแร่เหล็กน้ำพีจากบ่อพระแสงไปถลุงทำพระแสงดาบ จึงเรียกว่าบ่อพระแสงค่ะ อ๋อพี่คะ ตรงนี้ลึก ตรงนี้น่าจะเยอะ บ่อพระแสง ตรงนี้คือบ่อพระแสงค่ะ ที่นี่ก็มี <coughs> เขาจะไหว้ เป็นที่ไหว้บ่อพระแสงพระขันเนี่ยค่ะ อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ เจ้าพ่อพระแสงพระขัน เจ้าพ่อบ่อเหล็ก เรียกว่าเจ้าพ่อบ่อเหล็กค่ะ คนที่นี่เขาเรียก เหล็กน้ำพีคุณสมบัติเยอะมากนะคะ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครอยากศึกษาก็ลองหาใน YouTube เอานะคะ
อ้าวทำไมคุณไม่บอกเขาล่ะ
หนูไม่กล้าบอก เราต้องเจออิทธิฤทธิ์ด้วยตัวของเราเอง อันนี้คือหิน คือแร่หิน อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ เรื่องของเรื่องเรามาเอา เหล็กน้ำพีไปตีมีดค่ะ มันก็เลยมีเวลาว่าง ก็เลยได้มานั่งดู เปิดน้ำล้างมือขอล้างมือหน่อยนะคะ ที่นี่ อุตรดิตถ์นะคะ บ้านน้ำพีค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวเจอ บ่อเหล็กน้ำพี้เดี๋ยวไปอ่านบ่อเหล็กน้ำพี้ให้ฟัง บ่อเหล็กน้ำพี้บ่อเหล็กน้ำพี้เป็นบ่อเหล็กกล้าอยู่ที่หมู่ 1ตำบลน้ำพี้อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ40กิโลเมตรบริเวณบ่อเหล็กน้ำพี้มีบ่อเหล็กอยู่หลายบ่อ แต่ที่เห็นได้ชัดมี2บ่อคือในสมัย โบราณนายช่างผู้สร้างแสงดาบถวายพระมหากษัตริย์จึงนำเอาเหล็กนี้ ที่บ่อพระแสงไปถลุงทำพระแสงดาบจึงเรียกว่าบ่อพระแสง อันนี้ซูมแล้วอ่านเอานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลค่ะ ศาลเหล็ก พระแสงบ้านน้ำพี้ ที่นี่ถ้าแบบเราไม่อยาก จะตก เอาแร่เหล็กที่ในบ่อเราก็ไปซื้อเอานะคะฝั่งตรงข้าม ที่โน่นฝั่งโน้นมีขาย เป็นพิพิธภัณฑ์เขาขายค่ะ เหล็กน้ำพี้แก้คุณไสยได้นะคะ เป็นสรรพคุณรองเหล็กไหลอะค่ะ สำหรับคนค้าขายจะค้าขายของดีมาก สำหรับคนป่วยก็เอาไว้รักษาตัว สำหรับคนที่ติดขัด ทุกสิ่งอย่างก็ลองมี เหล็กน้ำพี้เนี่ยไปพกไว้ติดตัวสักอันเล็กๆก็ได้ค่ะ มันไม่ได้แพงมากนะคะราคาหลักร้อย ก็จะดีขึ้นอุบัติเหตุแคล้วคลาดค่ะ ใครไม่เชื่อก็ ไม่ต้องเชื่อเลยคือไม่ได้ให้เชื่อ อยากให้เห็นด้วยตัวเองและสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าสิ่งแบบนี้เราไม่รู้จะให้เชื่อได้ยังไงต้องมาดูเองค่ะแต่ว่าคนที่นี่ คนอุตรดิตถ์เขาเชื่อกันนะคะคนที่อื่นเขาก็เชื่อมันอยู่ที่ความเชื่อค่ะ ถ้าเชื่อแล้วมันจะดี หนูผ่านมาที่นี่ประมาณ10 กว่าปีแล้วแต่ว่าไม่เคย ที่จะแวะ แต่ว่าช่วงนี้มันมีเรื่องที่ ต้องใช้พลังงานพวกเหล็กพวกนี้ค่ะ เพราะว่าเรา ทำผลิตยารักษาโรค ก็เลยอยากได้อิทธิฤทธิ์พวกเนี้ย ไว้ช่วย ผู้ไข้ค่ะ พูดคำว่าผู้ไข้นี้ก็คือแพทย์แผนไทยนะคะ ไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบัน สวัสดีค่ะ ให้ดูในบ่อนะ